เรื่องของอดีตนักแสดงตลกหน่อยครับคุณผู้ชมไม่พอใจโรงปูนครับที่ปล่อยน้ำนองบนถนนเข้าบ้านครับถึงขั้นเนี่ยไปทุบประตูทุบหน้าต่างสำนักงานแล้วก็ถีบคนงานอีกด้วยครับ
มาแล้วยาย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 
เปิดหรือเปล่าเปิด เปิดเดี๋ยวนี้ มึงไม่แก่งกู
ได้
เปิด ติดต่อมานี่ได้ผู้จัดการน่ะ โอ้เปิดตำรวจมาจับ เปิดเดี๋ยวนี้
หนูก็ให้เบอร์ไปแล้วไงคะพวกหนูเป็นแค่พนักงานค่ะเขายังไม่มาทำงานเลยค่ะงั้นก็รอนะคะ
เปิดเดี๋ยวนี้
ฟางฟาง มกจ๊กครับนายเมธาวีอายุ สี่สิบแปด ปีอดีตนักแสดงตลกครับพยายามที่จะพังสำนักงานโรงปูนแห่งนี้พนักงานที่อยู่ข้างในก็ไม่กล้าเปิดประตูสิครับกลัวให้เบอร์ผู้จัดการไปแล้วเนี่ยนะครับก็ไปคุยกันเลยระหว่างนั้นเนี่ยคนงานชายของโรงโม่ปูนก็ยกมือถือถ่ายรูปฟางฟางแล้วก็พูดเหยียดเพศยิ่งทำให้ฟางฟางโมโหมากขึ้นเลยครับเนี่ยคุณผู้ชมยกเท้าถีบแล้วก็ผลักอกคนงานต่อมาทางนายสัญญาแย้มบุภาสจอุดรธานีเขตห้านำตำรวจสภ.เมืองอุดรธานีไปตรวจสอบครับฟางฟางบอกว่าคือเธอเดือดร้อนจากน้ำของโรงโม่ปูนมีทั้งเศษปูนและฝุ่นไหลเต็มถนนทางเข้าออกบ้านของเธอและสัญจรลำบากมากแล้วก็เคยประสบอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์ล้มบนถนนเส้นนี้มาแล้วก็เกรงว่าน้ำปูนเนี่ยจะทำให้รถเสียหายตั้งใจมาพบผู้จัดการหลังจากที่สงบสติอารมณ์ก็พาไปพูดคุยปรากฏว่าฟางฟางเธอมีอาการทางจิตเวชนะครับแถมขาดยาไม่ได้กินต่อเนื่องโมโหรุนแรงครับก็เลยพาขึ้นรถพยาบาลไปรักษาอาการอย่างเร่งด่วนเลยส่วนเรื่องการแก้ไขปัญหาทีมข่าวติดต่อไปยังอบต.ที่รับผิดชอบพื้นที่นี้นะครับทราบว่าตอนนี้ชาวบ้านก็ร้องเรียนเหมือนกันว่าอยากจะให้ทางโรงโม่ปูนโรงปูนแห่งนี้จัดการปัญหาน้ำนองพื้นลักษณะแบบนี้ด้วยอบต.เองก็บอกนะครับว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการรองงบประมาณเพื่อทำท่อระบายน้ำหรือรางระบายน้ำปูนของโรงโม่ปูนเพื่อแก้ปัญหาแต่ก็ต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งครับ
ค่ะ ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ